ตาตีฮอดถึงมาก ผลนิพพานกัดเย็นถามตั้นนั่นเนี่ยจึงกาเปลี่ยนกวนเฮาอันมีอยู่ในเมือง ในเมืองบ้านเมืองไทยเมืองไทยจังบนปืนเนี่ยคนพวกชาติภาษาทั้งเชียงเนี่ยมันกา ยุ่มยำนับถือว่าป้อปรามีอำเตรียมมาในจึงมันไหลเนี่ยกล่าวตราพิษเปลืองเบ็ดวนพิษเปลืองเบ็ดนั่นเป็นมิจฉาวิตากนั่นนะตราวนพิษเปลืองเพราะว่าปรามีอำพี่เตรียมทวนมาในจึงเขากะเฮ็ดเขากะจ้างเขากะกำก็มันไหลเนี่ย อยู่อยู่ว่าทางว่าปรามีนั่นเพราะว่ามันเตรียมทวนเอาเดี๋ยวชุกกับก้อยมันเจียงหมักช้างพ่อเขาหมักโมงหมักล้างเขาเจียงกล้วยเขาเหนือตัวนั่นคือทางไม่เหมือนอย่างนั้นมันเหมือนอย่างนั้นหรอกนะปรามีอันว่ามันเมื่อไร พอถึงอาราธาโผเมื่อไรก็ปรามีนั่นเจ้าตัวเมื่อนั้นพอไปพอถึงอาราธาโผเมื่อนั้นเองไปเจ้าตัวนี่ปรามีชาดาป่านนี่ก็พอเพียวชาดาป่านนะปรามีชาดาป่านเจ้าตัวปรามีชากดาการเนี่ยพอเพียวชากดาการเนี่ยปรามีชากดาการเนี่ยเจ้าตัวปรามีอนาการเนี่ยเพียวอนาการนะปรามีอนาการเจ้าตัวปรามีอรหันตาพระเป็นเจ้าเนี่ยพอเพียวเป็นอรหันตาเป็นพระก็ปรามีอย่างเดียวตัวเนี่ย
ในการที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้ถึงมรรคผลนิพพานที่สงบเย็นนั้น มีบางหมู่บางเหล่าบางพวก พากันไปติดในเรื่องของบารมี พอประพฤติปฏิบัติธรรมไปเจอความยากลำบากสิ่งที่ขัดข้อง ก็ไปโทษบารมี ว่าเออบารมีไม่ถึงคงปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ความจริงแล้วเรื่องบารมีนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเนาะบารมีที่ว่านี้ มันเป็นตัวการขยันหมั่นเพียรที่จะทำที่จะพิจารณาที่จะเจริญวิปัสสนาให้มากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นเอง ตัวบารมีนี้มันจะสำเร็จเมื่อไหร่อย่างไรหลวงพ่อก็ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาว่า บารมีของความเป็นโสดาบันนั้น มันจะเกิดขึ้นสำเร็จผลเมื่อได้เข้าถึงโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล อันนั้นบารมีของพระโสดาบันครบถ้วน บารมีของพระสกิทาคามีบารมีที่จะให้ถึงพระสกิทาคามีก็คือการเพียรประพฤติปฏิบัติจนได้ถึงสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอันนั้นบารมีของสกิทาคามีก็ถึงครบถ้วน อนาคามีก็เช่นกัน ถ้าหากว่าเราบำเพ็ญเพื่อจะให้ถึงอนาคามีหากเรายังขยันหมั่นเพียรพิจารณาอยู่เมื่อไรได้ถึงอนาคามีมรรคอนาคามีผลนั่นบารมีก็จะเต็มถ้วนตรงนั้น อรหัตมรรคอรหัตผลก็เช่นเดียวกัน อันนี้คือเรื่องของบารมีจงอย่าติดบารมีเพราะว่าถ้าเราไปเจออุปสรรคแล้วเราไปโทษบารมีอย่างนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นมิจฉาสังกัปปะความดำริผิดเนาะคิดผิดเห็นผิด
ปรามีอันว่าในป้อมาเอาว่าราปัญญา สุตตาเดนะสะโพหไว้ว่า พระเป็นเจ้า ဝီႇရိယထိၵၼၼ်ႉ ပၢမ်ႉၽႅၼ်ပႃႇရမီႇ สิบหก ဢသင်ႇၶေႇ หนึ่งแสน ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ หนึ่งเหงสี่ปากเช้าหกกันได้ลาเรานะ ဢၼ်ယွႆႈယႅမ်ႉမၼ်းၼႃႇ หนึ่งเหงสี่ปากไว้เช้าหกเนี่ย เออ သတ်ႉထႃႇထိၵၼၼ်ႉ ပၢမ်ႉၽႅၼ်ပႃႇရမီႇ แปด ဢသင်ႇၶေႇ หนึ่งแสน ၵမ်ႇၽႃႇ หนึ่งเหงสี่ปากไว้เช้าหกเหรอ ပိၺ်ႇၺႃႇထိၵၼၼ်ႉ ၸိူင်ႉၸဝ်ႈၵေႃးတမႁဝ်းၼႃႇ မႃးႁူပ်ႉၺႃးသႃႇသၼႃႇမၼ်းၸဝ်ႈၼႆႉ သမ်ႉပၢမ်ႉၽႅၼ်ပႃႇရမီႇ သီႇဢသင်ႇၶေႇ หนึ่งแสน หนึ่งเหงสี่ปากไว้เช้าหก ၵမ်ႇၽႃႇၵဝ်ၼႆႉ เออ ၶဝ်ၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ၽိပႃႇရမီႇၼႆႉ ဢဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပႃႇရမီႇၼႆႉ ၶဝ်ဝေႃးႁႃရသၽေႃးၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉ ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထႃႇ ပၢမ်ႉၽႅၼ်ပႃႇရမီႇ သမ်ႉၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉ သွင်ဢသင်ႇၶေႇ หนึ่งแสน ၵမ်ႇၽႃႇ หนึ่งเหงสี่ปากเช้าหก ၼၼ်ႉၵေႃႈၼႃႇ။ ပၵတိမႁႃႇသႃႇဝၵၸဝ်ႈၼႃႇ ပၢမ်ႉၽႅၼ်ပႃႇရမီႇ ၼိုင်ႈဢသင်ႇၶေႇၼႆႉ ၸိူဝ်းသႃႇရိပုတ်ႉတရႃႇ မႁႃႇမွၵ်ႉၵလၢၼ်ႇၶဝ်ၸဝ်ႈ ၼိုင်ႈဢသင်ႇၶေႇ หนึ่งแสน หนึ่งเหงสี่ปากเช้าหก ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ เออ ၵမ်းၼႆႉႁမ်ႉ မႁႃႇသႃႇဝၵၼႆႉ ၸိူဝ်းၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ၸဝ်ႈၵတ်ႉသပၶဝ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ သမ်ႉပၢမ်ႉၽႅၼ်ပႃႇရမီႇ ၵႃႈႁိုဝ်လႃႇၼႆႉ หนึ่งแสน หนึ่งเหงสี่ปากเช้าหก ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ။ ပၵတိသႃႇဝၵၼႆႉ လႆႈဢမ်ႇမီးပႃႇရမီႇ ၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼၼ်ႉၼိုင်ႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉၼႆႉၼႃႇ။ เออ ႁဝ်းႁႃးတင်းမူတ်းတင်းပိတ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မီးယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ပၵတိသႃႇဝၵ ပႃႇရမီႇ မၵ်းၶၢၼ်းၸွမ်းၼင်ႇ သုတ်ႉတၼ်ႇတေႇသၼႃႇ ပိၺ်ႇၺႃႇဝႆႉဝႃႈ တေလႆႈမီးၵႃႈၼႆႉၼိုင်ႈ ဢိူဝ်ႈ ဝႃႈၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလူဝ်ႇၼႃႇ။
อ่า หลวงพ่อก็บอกว่าในเรื่องของบารมีนั้น ตัวอย่างของผู้บำเพ็ญบารมีก็ได้แก่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นวิริยะธิกะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นวิริยะธิกะนั้นท่านบำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขย หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกกัป เนาะ ท่านที่เป็น ศรัทธาธิกะนั้น ท่านบำเพ็ญบารมีแปดอสงไขย หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกกัป เนาะ ท่านที่เป็นปัญญาบารมีคือพระสมณโคดมพุทธเจ้าของเรานี้เป็นปัญญาบารมีท่านบำเพ็ญบารมีอยู่สี่อสงไขย หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกกัป ทีนี้ไปถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นท่านต้องบำเพ็ญบารมีอยู่สองอสงไขย หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกกัป มาถึงพระอัครสาวกพระอัครสาวกฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาพระโมคคัลลานพระสารีบุตรนั้นท่านต้องบำเพ็ญบารมีอยู่หนึ่งอสงไขย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหกกัปเนาะหนึ่งอสงไขยอัครสาวกมหาสาวก ส่วนพระเอ่ออัครสาวกพระมหาสาวกอย่างท่านพระกัสสปะพระอานนท์ทั้งหลายเหล่านี้ ท่านต้องบำเพ็ญบารมีที่เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก กัป ถึงจะได้มาเป็น ทีนี้มาถึงปกติสาวกนั้น ปกติสาวกนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญบารมีเป็นกับกับอย่างนี้ไม่มีกล่าวไว้ในที่ไหนในพระสูตรหรือในพระ ไตรปิฎกนะในเรื่องของปกติสาวกเพราะฉะนั้นปกติสาวกอย่างเราเราท่านท่านทั้งหลายนี้ ไม่เกี่ยวกับบารมี นะไม่เกี่ยวกับบารมีที่จะต้องบำเพ็ญอย่าง พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าอัครสาวกมหาสาวกทั้งหลายเหล่านี้ มันเกี่ยวกับความเพียรความพยายามและสติปัญญาของตนเองที่จะขยันหมั่นเพียรมากเท่าไหร่เท่านั้นเองที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน
เออปารมีอัน สุตตาเดนะฮอว่าในในห้องว่านิยตะปยาติปรามีเนี่ยนิยตานั่นเลยมาเออเลยฮับตุ้งขามเอามา ที่ตามที่พระเป็นเจ้าหนึ่งสู่สู่นั่นเสียสู่เสียสู่เดี๋ยวพอถึงวันกันหน้าหนึ่ง ปีในเหลือนในพระเป็นเจ้าสู่ในปอมาไว้ไม่ได้เป็นยหันตาบ้านบ้านไหนนี่ในเลยนิยตาปยาติเจงนะเนี่ยปกติสาวกาทั้งหมดทั้งปิดเนี่ยนำก็นำหน้าเสียเปิ้นมุนหมดปิดปิด เหมือนิยตาปยาติเจงนะมีเนี่ยเมื่อหนังเออมาเนี่ยถ้าเปียติงเมื่อหนึ่งมาจับจูดันนะ เมื่อหนังกวนเจ้งเมืองไทยเมืองมานเขาเข้ามาเมืองไทยป้อมีเหมือจับตัวมันอยู่เมืองไทยอะไรนั่นนะเพราะว่าลักแหลมแชมการเลียดเช้าหมอกับสิบที่ตัวเออมอกว่ามออยู่มอไปนี่ก็อ่ำมีเบอร์นี่ก็อ่านหัวล้านหัวเฉียนก็มีอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาเอาสายมาจะล้างมันบ่มไรก้นมีเหมือเนี่ยนะเขาก็อยู่อยู่ไรกว่านั้นเออปกติสาวก้าเหมือนก้นมีเหมือจับตัวเดี๋ยวเข้าอยู่กับ เออนี่ป่านก็เย็นนะเนี่ยเขาเจ้ามหาสาวกาอากาสาวกาเดปิจิกาพุทธาเขาจะมีเหมือเจ็บตัวไว้ให้เข้านี่ป่านก็เย็นเนี่ยเออให้ป่องแจ้งเลี้ยงจ่าเออ
ที่เป็นเรื่องของบารมีนั้นเป็นเรื่องของนิยต พยาธิบารมีซึ่งแปลว่าพยากรณ์นะเป็นผู้ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเนาะ ท่านที่เป็นพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีปัจเจกพุทธเจ้าก็ดีอัครสาวกมหาสาวกทั้งหลายเหล่านี้ท่านได้รับพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆไว้เนาะเมื่อได้รับพยากรณ์อย่างนี้แล้วเปรียบไปเหมือนอะไรเหมือนมีเหมือนคนที่มีบัตรประจำตัวเนาะมีบัตรประจำตัวติดตัวมาเหมือนคนมีบัตรประชาชนอย่างนั้น อ่าส่วนปกติสาวกนั้นไม่มี พยากรณ์ไว้จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใด พระปกติสาวกที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายสุดจะคณานับได้เนาะ ปกติสาวกเหล่านี้นี่ถ้าเปรียบไปนี่หลวงพ่อก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าเหมือนคนไทยใหญ่ที่หลบหนีเข้ามาในอยู่ในเมืองไทยนี้บางคนก็มาได้บัตรได้ใบนะรับรอง แต่จำนวนอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่ซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆในเมืองไทยทำมาหากินอยู่รับจ้างเขาอยู่เนี่ยมีอีกตั้งเยอะแยะ พระพระ สาวกที่เป็นปกติสาวกทั้งหลายก็คล้ายๆอย่างนั้นเขาเหล่านั้นไม่มีใบพยากรณ์แต่ก็สามารถจะทำตนให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เข้าถึงความสงบเย็นได้เช่นเดียวกับท่านที่มีพยากรณ์มา อันนี้มันจึงต่างกัน และเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายพึงจะได้เข้าใจจะได้ไม่ไปติดหลงไปอ้างไป พูดอ้างอยู่กับบารมีอยู่อย่างนั้น
เออปรามีสิบป้าเนี่ยพอมาเอาให้มีแห่ง ตาหน้าปรามีให้ได้ เออ สติสมาธิปรามีก็นะอุเบกขาปรามีก็นะซ้ำปัญญาปรามีมีสามตัวเนี่ยสติสมาธิอุเบกขานั่นเขาเป็นตราตัวเดียวกันอุเบกขาปรามีเนี่ยมาเยาในสติสมาธิ นั่นเนี่ยเป็นสุขตานเฉพาะเนี่ยอันเป็นตาหน้าปรามีศีลปรามีนิคมปรามีนั่นขันติปรามีนั่นทำเบียงอันนั้นนั่นเป็นศีลปรามีเจ้าเนี่ยกำเนี่ยเป็นสมาธิที่สมาสังกัปปะตราสองตัวเป็นเพียงอย่างนั้นเป็นปัญญาปรามีปัญญาปรามีอันไหนในจึง ตกขัดมากขิงเลยย่ามเลยในก็มือนั่นในปรามีเตรียมทวนเมื่อนาพระเป็นเจ้าพระเดชปิญญาตญาณขิงเลยย่ามเลยก็พระเป็นเจ้าในปัญญาปรามีมันจะเตรียมเมื่อนา สารีบุตรมาเมื่อการเขาตกเปลี่ยนยหันตาขิงเลยย่ามเลยในก็ปัญญาปรามีเขาเจ้านั้นพี่เตรียมเตรียมทวนเมื่อนาน
ทีนี้บารมีในบารมีสิบทัศที่เราเคยได้ยินกันนั้น <coughs> เริ่มด้วยทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีในส่วนของทานศีลเนกขัมมะต่างๆเหล่านั้นเป็นส่วนของศีลนะเป็นส่วนของศีลนั่นเองศีลบารมีบารมีแห่งศีลนั่นเอง ในส่วนของสติ บารมีสมาธิบารมีอุเบกขาบารมีเหล่านั้นก็เป็นส่วนของสมาธินั่นเอง ในส่วนของปัญญาบารมีตัวปัญญาบารมีนี้ก็คือตัวปัญญาสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐินั่นเอง เมื่อมาว่าโดยสรุปแล้วบารมีทั้งสิบนั้นก็ได้แก่ตัวปัญญาศีลสมาธิสามตัวนี้เท่านั้นเองถ้าหากว่าเราประพฤติปัญญา ประพฤติศีลประพฤติสมาธิอยู่อย่างนั้นก็ได้ชื่อว่าเราบำเพ็ญบารมีอยู่
ตาปรามีเตเตรียมทนนั่นในจึง อากาสาวก มหาสาวกปกติสาวกเหมือนกันนะอากาสาวกนั่นในจึง เหมือนกันนะอากาสาวกที่กันในหนึ่ง ที่ได้อยู่เช่าห่มความเฮ็ดก็ปุกกุ อันเป็นอรหัตถมรรคอรหัตถผู้เขาเจ้านั้นก็เจ้าโพสีเจ้าเขาเนี่ยสองซ้ำเลยก็เลยเฮ็ดเพี้ยนหรือเพี้ยนถามเอาตรานเขาเจ้าแจ้งมากับมาเลยมาตรานอ่าน สี่เอาสามเนี่ยเอาเฉยใจเฉยก็มันชีกาลาเนี่ยสี่ยุ่มยำมากโผนี่ป่านก็อยู่ในมีเจนี่ห้าซ้ำไล่จ้างไล่กำเขาเจ้ายามจ้างมากกับมันเลยเฮ็ดจอมจ้างจอมกำจอมนี่เลยมีอังกาลักษณะตราหาตัวเนี่ยเพราะมีอังกาลักษณะห้าตัวเนี่ยจริงจังดีไหลเจ้าสารีบุตราเนี่ยกันไล่ที่เจ้าอาชาที่อังกาห้าตัวเนี่ยเขาเจ้ามอกระในชั้นใดที่เจ้าสารีบุตราในอังกาห้าตัวเนี่ยนังกาเนี่ยนะเออเฮปองแจงเลี้ยงจะอยู่ได้ได้มันนี่เก๋มาเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะ
ความเต็มถ้วนแห่งบารมีนั้น อ่าก็คือตัวปัญญาบารมีนี้เอง เมื่อปัญญาบารมีเต็มถ้วนนั้นตั้งแต่พระสารีบุตรพระโมคคัลลานหรือปกติสาวกทั้งหลายนั้นก็คือความได้เข้าถึงอรหัตมรรคอรหัตผล นั่นเป็นความเต็มถ้วนแห่งปัญญาบารมี ทีนี้ ใน พระสาวกตั้งแต่อัครสาวกมหาสาวกและปกติสาวกทั้งหลายนั้น ความที่บารมีจะเต็มถ้วนนั้นจะต้องมีเหตุปัจจัยอะไร เหตุปัจจัยที่จะทำให้พระอัครสาวกมหาสาวกและปกติสาวกอย่างเราเราท่านท่านทั้งหลายนี้เต็มถ้วนนั้น อันที่หนึ่งก็คือการได้อยู่ร่วมกับพระอริยเจ้า เนาะ พระอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ทั้งสี่พวกนี้แหละได้อยู่ร่วมกันท่านใดท่านหนึ่งก็ตาม อันนี้เป็นบารมีอันที่หนึ่งอันที่สอง ได้ศึกษาเรียนรู้ข้อธรรมข้อประพฤติปฏิบัติ จากท่าน นะท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรที่พาตนเองให้เข้าถึงมรรคถึงผลท่านทำอย่างไรท่านเดินอย่างไรท่านกำหนดอย่างไรพิจารณาอย่างไรศึกษาเรียนรู้ข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นจนขึ้นใจเข้าใจ อันที่สามนะ อ่า มี มนสิการมีความน้อมเอาข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นมาพิจารณามาใคร่ครวญหาเหตุหาผลเพื่อให้เกิดกำลังศรัทธาที่จะลงมือประพฤติปฏิบัติ อันที่สี่เชื่อว่ามรรคผลนิพพานมีจริงบาปบุญมีจริงกรรมมีจริง เนาะ อันที่ห้า ได้ลงมือปฏิบัติ ตามข้อธรรมความรู้ต่างๆที่ได้ศึกษาจากพระอริยเจ้าหรือกัลยาณมิตรนั้น เมื่อได้ลงมือประพฤติปฏิบัติไปตามเส้นทางที่ท่าน ได้เดินนำมาก่อนแล้ว ในที่สุดก็ย่อมจะได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานที่สงบเย็นดุจเดียวกับท่านพระอริยเจ้าทั้งสี่จำพวกนั้น อันนี้คือตัวบารมีแท้ๆเนาะ
တူပညာပရမီနၼ်ႉပဵၼ်ဢပရာပဵၼ်ဢၽိထမ်ႇမသၽေႃးၼႃႇ။ ဢၽိထမ်ႇမသၽေႃးၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းတေၸႃႉႁေႃးသုတ်ႉတၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးႁေႃးသုတ်ႉတၼ်ႇၼၼ်ႉ သမ်ႉမႃးႁေႃးဝိၼႄး ပေႃးႁေႃးဝိၼႄး ႁေႃးဢၽိထမ်ႇမၼႆႉ တၢင်ႇဝႃႈ ဢထၵထႃႇသြႃႇၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢဝ်မႃးၵပ်းၵၼ်ဝႆႉဝႃႈ သီႇလ သမႃႇထိ ပိၺ်ႇၺႃႇၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဢဝ်တူဝ်မၢၼ်ႇမၼ်းတႄႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ လႆႈပိၺ်ႇၺႃႇသေယဝ်ႉ သီႇလ သမႃႇထိ ၸင်ႇလႆႈယဝ်ႉၸွမ်းၵၼ်တၢင်းလင်ၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈပိၺ်ႇၺႃႇဢမ်ႇလႆႈ ပေႃးၼႆၸိုင် သီႇလ သမႃႇထိၼႆႉ ဢမ်ႇယဝ်ႉတူဝ်ႈလႆႈသေပွၵ်ႈ၊ ႁဵတ်းသင်ဢမ်ႇယဝ်ႉတူဝ်ႈလႆႈသေလႃႇၼႆ ဢတ်ႉတလူင်ၼၼ်ႉ ၶမ်ဝႆႉယူႇလႄႈ ဢမ်ႇယဝ်ႉဢမ်ႇတူဝ်ႈလႆႈသေပွၵ်ႈၼႆ။ တႄႇဝႃႈ ဢၽိထမ်ႇမၼႆႉ မႃးဝႆႉ ဢိူဝ်ႈ တၢင်းလင်ၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ ၼႂ်းၸွမ်းၼင်ႇ ဢထၵထႃႇသြႃႇၶဝ်ႁဵတ်းဝႆႉၼႆႉ။
ตัวปัญญาบารมีนั้นก็คือตัวพระอภิธรรมนั่นเองเนาะ พระพุทธองค์เมื่อพระองค์ได้ทรงค้นพบธรรมแล้วสิ่งแรกที่พระองค์ได้ตรัสแสดงแก่ชาวโลกก็คืออภิธรรมมาคือธรรมตัวที่เป็นอภิธรรมนั่นเอง ต่อมาหลังจากนั้นแล้ว ศีลและ ศีลวินัยถึงเกิดตามมาทีหลังเรื่องสมาธิท่านถึงมาพูดทีหลังเมื่อได้ไปพบกับสาวกที่ท่านเป็นกลุ่มที่ฝึกสมาธิมา มากๆท่านถึงได้เอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อจะได้น้อมนำให้เข้าไปสู่วิปัสสนาภาวนาคือการการไปเจริญปัญญา ดังนั้นแล้ว เมื่อมาพิจารณาพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสสอนเรื่องอภิธรรมก่อนนะ และเรื่องของศีลสมาธิถึงได้ตรัสตามมาทีหลัง แต่อรรถกถาจารย์นั้น ได้นำเอาข้อธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้เนี่ย มาจับเรียงเขียนใหม่เป็น ศีลสมาธิปัญญาเป็นสติสมาธิปัญญานะ ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมันจึงเป็น เรื่องที่ตรงกันข้ามกันกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นะพระพุทธเจ้าทรงเอาปัญญานำหน้าแต่อรรถกถาจารย์ทั้งหลายนี้เอาสติสมาธิมานำหน้า
เออข้างที่หนึ่งวันตั้งชุดในพระปิญญาเอาปัญญาปรามีน้ำนาในหอเดชาหอนั่นนะ ด้วยมีพี่เคยเว ปปจิตา ด้วยมีพี่เคยอันดา ด้วยมีพี่เคยอันดานะปั๊บหน้าชีวิตป่านั่น อันมาหอลาเนบันนั่นนั่นดีจ้าเอาความโคนั่นกันเอง เออตัวถึงสมาธิที่สมาธิกับปะอายามีว่าอริยะแห่งที่ก็เมก็เชียที่ทำสมาธิสมาธิกับปอนั่นเนี่ยจึงอันนั้นเตเอาปัญญาในน้ำหน้าให้พอไว้กำเดียวนะเพราะว่าปัญญาน้ำหน้าเสียเนี่ยสมาวินีมาตามเถอะนั่นนะเพราะวินีมาตามแถวเนี่ยสมาสมาธิมามาอยู่ตั้งป่าเนี่ยเนี่ยเออในพระเป็นเจ้าเดชาฮอข้างที่หนึ่งเนี่ยเพราะข้างที่สองมาใช่ไหมอย่างเนี่ยเอาฉีล่านั่นไว้ตั้งเงาเนี่ยเอาสติเอาสมาธิไม่มาไว้ตั้งกลางเอาปัญญาเนี่ยมาไว้ตั้งปลายเนี่ยนี่เป็นข้างที่สองเนี่ยหมู่มันอันจางเจ็ดมันเนี่ยพระเป็นเจ้าฮุบเลยสปิญญูได้เนี่ยเนี่ยปังปัญญาปรามีเตรียมทวนเสียเนี่ยเอาปัญญาปรามีนั่นน้ำนานั่นเองเดี๋ยวเจ้าพ่อเราหลันตั้งเปินเนี่ย
หลักฐานที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกชัดเจนมาก เมื่อพุทธองค์ทรงได้บรรลุธรรมเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ครั้งที่ทรงแสดงปฐมเทศนาคือการแสดงธรรมครั้งแรกในโลกนั้น พระพุทธองค์ก็ได้แสดงดังบาลีที่หลวงพ่อได้ยกว่าตุ้ยเมภิกขเวเนี่ยแล้วก็มาบาลีที่ชัดเจนคือว่าอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเนาะท่านแสดงธรรมจักรปวัตนสูตรขึ้นมาเป็นครั้งแรก ท่านแสดงอะไรท่านแสดงเรื่องปัญญานะแสดงเรื่องปัญญาเป็นครั้งแรก แล้วจากนั้นท่านถึงมาแสดงเรื่องศีลและเรื่องสมาธิในภายหลัง แต่ทีนี้ ในการแสดงธรรมครั้งที่สองนั้น ท่านแสดงโดยเอาศีลมาขึ้นหน้า เอามาศีลมาขึ้นหน้าเป็นศีลสมาธิปัญญา เมื่อครั้งที่ท่านแสดงโอวาทปาติโมกข์เนาะเมื่อครั้งที่ท่านแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่านได้วางหลักวินัย ลงไปเพื่อให้พระศาสนานี้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงท่านถึงเอาพระวินัยขึ้นมานำหน้า อันนี้เป็นการแสดงธรรมในครั้งที่สองในวันมาฆบูชา
လွင်ႈလွင်ႈပိၺ်ႇၺႃႇၼမ်းၼႃႈၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပုတ်ႉထၸဝ်ႈၸဝ်ႈၼႆႉ ပိၺ်ႇၺႃႇ ဝီႇရိယထိၵလႄႈသင် ဢဝ်ဝီႇရိယထိၵ ႁႂ်ႈၽိပရမီႇ ပေႃးမႃးလႆႈႁွတ်ႈထိုင်ပဵၼ်သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ႁၼ်ထိုင်သဵတ်ႈၸႃႇသီႇပိူင်သီႇပႃး တုၵ်ႉၶသဵတ်ႈၸႃႇ သမုတယသဵတ်ႈၸႃႇ ၼိရေႃးထသဵတ်ႈၸႃႇ မၵ်ႉၵသဵတ်ႈၸႃႇ သေယဝ်ႉ ၸင်ႇတေလႆႈပဵၼ်ၽြႃးလႆႈၼႆႉ။ ၼၼ်ႉမႃးယဝ်ႉတီႈပိၺ်ႇၺႃႇငဝ်ႈ ပိၺ်ႇၺႃႇတီႈယဝ်ႉတူဝ်ႈယဝ်ႉ ၼင်ႇပဵၼ်ၽြႃးလႆႈၼႆႉ။ သထႃႇတိၵၼၼ်ႉၵေႃႈ သထႃႇတိၵ ဢွၼ်ႁူဝ်ၼမ်းၼႃႈၽိပရမီႇ ပေႃးၽိပရမီႇမႃး ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး တီႈမႃးပဵၼ်ၽြႃးၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မႃးႁၼ်သဵတ်ႈၸႃႇသီႇပိူင်သီႇပႃး ဢၼ်ႁၼ်ထိုင်သဵတ်ႈၸႃႇသီႇပိူင်သီႇပႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်သမႃႇထိ သမ်ႇမႃႇသင်ႇၵပ်ႉပ မၵ်ႉၵၢင်ႇ မႃးပဵၼ်ပိၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇ ပိၺ်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇ ၶိုၼ်းၼမ်းၼႃႈ ၸင်ႇဝႃႈထိုင်တီႈပဵၼ်ၽြႃးၶဝ်ၼႆႉ။ ၸဝ်ႈၵေႃးတမႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ပႃႇရမီႇပိၺ်ႇၺႃႇၼမ်းၼႃႈ ၽိပႃႇရမီႇ မႃးသျႃးသႅင်ၶေႇပၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ ပေႃးမႃးထိုင်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း မႃးပဵၼ်ၽြႃးမႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁၼ်ထိုင်သဵတ်ႈၸႃႇသီႇပႃး ဢဝ်ပိၺ်ႇၺႃႇၼမ်းၼႃႈသေလႄႈ ႁၼ်ထိုင်သဵတ်ႈၸႃႇသီႇပႃး ပဵၼ်ၽြႃးၼင်ႇၵဝ်ႇ ႁူႉထိုင်သပ်ႉပၺ်ႇၺုတၺၢၼ်ႇၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆႉ တင်းမူတ်းၼႆႉ ၸင်ႇမႃးယဝ်ႉ ပိၺ်ႇၺႃႇသဵင်ႈသဵင်ႈၼႆႉ။
มาดูตัวอย่างเปรียบเทียบที่ชัดเจนที่สุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ ท่านที่เป็น วิริยะธิกะนะพระพุทธเจ้าที่เป็นวิริยะธิกะที่เอาความเพียรนะเป็น เครื่องบำเพ็ญบารมีท่านบำเพ็ญบารมีโดยใช้ความเพียรมา ตั้งนานสิบแปดอสงไขยนั่นน่ะ เมื่อเวลาที่ท่านจะได้บรรลุธรรมเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านก็ต้องกลับมาใช้ปัญญาบารมีขึ้นนำหน้า จึงจะได้เห็นอริยสัจทั้งสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อได้เห็นอริยสัจทั้งสี่เข้าใจถึงอริยสัจสี่ชัดเจนแล้วท่านถึงได้ความเป็นสัมมาสัมพุทธะ นี่เป็นวิริยะธิกะพุทธเจ้า ถัดมาเป็นศรัทธาธิกะพุทธเจ้าศรัทธาธิกะพุทธเจ้านั้นท่านก็เอาศรัทธานำหน้ามาโดยตลอดในการบำเพ็ญบารมีตลอดระยะเวลาแปดอสงไขยกับอีกเศษนั้น แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่จะได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็กลับมาเอาปัญญาบารมีนั่นน่ะขึ้นมาขึ้นหน้า ปัญญาบารมีขึ้นมาขึ้นหน้าคือตัวปัญญาสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้วท่านจึงได้พบเห็นอริยสัจทั้งสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อพบเห็นอริยสัจทั้งสี่แล้วจึงได้ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาอันนี้ท่านที่เป็นสัทธาธิกะพุทธเจ้า มาถึงปัญญาธิกะพุทธเจ้าคือพระสมณโคดมพุทธเจ้าของเรานี้ก็เช่นกัน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้บำเพ็ญบารมีมาโดยใช้ปัญญามาโดยตลอด มาจนถึงชาติสุดท้าย ท่านก็ได้ใช้ปัญญาบารมีคือตัวปัญญาสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐินี้แหละเข้าไปคิดค้นพิจารณาจนได้พบสัจจะพบความจริงคืออริยสัจทั้งสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็ได้เข้าถึงความเป็นสัมมาสัมพุทธะขึ้นมา ดังนั้นเมื่อมาว่าโดยสรุปขยายความให้ละเอียดชัดเจนแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มาแล้วที่ปัญญาบารมีนะปัญญานำหน้าแล้วถึงจะได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานความสงบเย็นอย่างนี้
เจ้าจังว่าไว้เมื่อมามาเป็นพระเจ้าจังห่อออกบอกมาในชบเจ้าห้องออกไว้กามบาม เออเป็น <coughs> ปัญญาว่าโตยำเนี่ย ปัญญาว่าโตยำกิงกัมมัมนาชิจติเนี่ย ปัญญาว่าโตยำเอาปัญญาในกวยเนี่ยกิงกัมมัมก็เป็นการงานกูฉันกูเปิงนั่นนี่ นาชิจติเฮ็ดดำเยามีเนี่ยเพราะว่ามีปัญญา เออ ไปวนไปเยี่ยมเมียกหันหมันเนียนจีใจไปเยี่ยมเมียกไปวนหมันเนียนจีใจเอาตราสองตัวเนี่ยนี่ยังการงานอันเฮวทั้งหมดทั้งปิดในโลกากัมพาหลวงเนี่ยยังอันนั้นเย้าเนี่ยมีตึกที่เย้าหมดหมดเนี่ยต่อหอถึงการมากการผลนั่นก็ตึกที่เย้ากาอยู่เนี่ยนะการกูเปิงเปิงก็เหมือนกันนะการมากการผลนั่นก็เอาปีญญาจะได้น้ำหน้าจะได้เย้าตัวกาไว้หนึ่งกา เนี่ย
หลักฐานพยานที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกในพระสูตรนั้นพระพุทธองค์ได้เปล่งพระวาจาออกมาว่า ปัญญาวะโตยังกิงกัมมังนะสิสตินะสิสติ ซึ่งมีความหมายว่า เมื่อเอาปัญญาขึ้นมานำหน้าแล้ว กิจอันใดในโลกนี้นะย่อมสำเร็จลงได้ทั้งสิ้นนะ กิจอันใดในโลกนี้ถ้าหากว่ามีปัญญาสัมมาสังกัปปะตัวพิจารณาที่ถูกต้องขึ้นมาแล้วการดำริการพิจารณาที่ถูกต้องขึ้นมาแล้ว ย่อมจะได้พบเห็นสิ่งที่ถูกต้องนะได้พบเหตุพบผลที่ถูกต้อง กิจในทางโลกถ้าพิจารณาถูกต้องแล้วก็ย่อมจะเห็นทางที่ถูกต้อง แม้แต่กิจในการที่จะทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นก็เช่นกัน เมื่อปัญญาสัมมาสังกัปปะตัวพิจารณาตัวนี้ตัวดำริตัวนี้เป็นดำริชอบดำริถูกต้องพิจารณาถูกต้องแล้วก็ย่อมเกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงแล้วความที่เห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงนั่นแหละเป็นเหตุพาให้เกิดมรรคผลแล้วเข้าถึงนิพพานที่สงบเย็น
เออนี่ก็จอมหนังความอันพระเป็นเยาวาจริงปัญญาว่าตัวอย่างจริงกับมันนะชิชตินะมันจีเตมันเจเตมันหมันเมียนเตียวเนี่ยนี่เฮาหาจะนี่อ่อนนั่นเฮ็ดจอมนั่นเป็นการเอาปิญญาน้ำนาจะได้เฮ็ดช้างห่างปองเฮาการมาการผูกเยาตัวเนาะเป็นอันนั้นเนี่ยจังมาเยี่ยงจอมกว่าเนี่ย ၽႂ်လႂ်လႄႈဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၽႂ်လႂ်ဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၸဝ်ႈၵေႃးတမယဝ်ႉယဝ်ႉၼႆ။
เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ทรงประกาศรับรองชัดเจนอย่างนี้ มีหลักฐานชัดเจนอย่างนี้ ว่าเมื่อเอาปัญญานำหน้าแล้ว ย่อมสามารถจะยังความสำเร็จให้ได้จนถึงที่สุดคือมรรคผลนิพพาน ดังนั้นถ้าหากใครจะมากล่าวทักท้วงขัดแย้งว่าไม่ใช่หรอก เอาปัญญามานำหน้านะไม่ใช่ไม่ถูก อย่างนี้เนี่ย คนผู้นั้นก็เป็นผู้ที่ขัดแย้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินสวนทางกับที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ย่อมจักไม่สามารถได้เข้าถึงความสำเร็จอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงถึงได้ อันนี้มาถึงพวกเราทั้งหลายก็เช่นกัน เมื่อหวังปรารถนาที่จะได้ถึงความสำเร็จคือมรรคผลนิพพานพ้นจากทุกข์ความเวียนว่ายตายเกิด เราก็จงเชื่อถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาปัญญามานำหน้าเจริญเดินไป เอาปัญญาสัมมาสังกัปปะนั่นแหละมาเจริญเดินนำหน้าไปพิจารณาเข้าไปในกายและจิตของเรา เมื่อท่านทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแนะนำอย่างนี้ ไม่ฝืนคำสอนอย่างนี้ ไม่ช้าไม่นาน ท่านก็จะได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานที่สงบเย็นแล
ဢေႃႈ
ธรรมบรรยายในวันนี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้
ဢဝ်ၸႂ်ၶဝ်ၵၢပ်ႈၸဝ်ႈသၢင်ႇၶဝ်။